กาญจนบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ชวนหลงไหลในการท่องเที่ยว และทริปนี้เราจะพาทุกคนเดินทางไปเหนือสุดของเขื่อนวชิราลงกรณ์ นั่งเรือชมวัดเก่าแก่ที่จมอยู่ใต้น้ำ สัมผัสวิถีชีวิตชาวมอญ ชมสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศ และที่นี่คือ สังขละบุรี ตอนนี้เรามาถึงแพน้ำเคียงดินแล้วนะครับ สังขะสะพานมอญนะครับ เราจองห้องริมใกล้ๆสะพานเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ หน้ารีสอร์ทนะครับ แล้วก็ บรรยากาศข้างในห้องนะครับ ใกล้ๆสะพานมอญเลย ว้าว นี่คือบรรยากาศหน้าห้องนะครับ วิวสะพานเลยนะครับ ข้างหน้าสะพานเลย เราจะกินหมูกระทะตรงนี้เลยนะครับ มี3ห้องด้วยกันนะครับ ตรงนี้ วันนี้เราเอาเบ็ดมาด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาลองตกปลากันนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในห้อง เป็นห้อง2เตียงนะครับ เตียงเสริม ห้องน้ำ ว้าว มีน้ำอุ่นด้วยนะครับ จะ
อยู่ไหม
เข้าต่อ
เอา
ไปแล้วไปแล้ว
คิดเปิดไหม อยู่ในถุงสีฟ้าเนี่ย
ผู้ใหญ่หนูไม่ต้องเอาไปก็ได้หรอกนี่ก็มีอยู่
อันนั่นล่ะ
มาแล้ว
อุ้ยปลาหมอวัตเตอร์
หมอบัตเตอร์ครับ ถอยไปถอยไป มาแล้วหมอบัตเตอร์ไหนสวย
นึกว่าปรากฏ
ใหญ่เลย
มืดนะเดี๋ยวพี่นนท์บอกแล้ว
ตอนนี้เรือมารับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวัดนะครับ วัดจมน้ำ ว้าว ไป ใส่เสื้อชูชีพด้วยค่ะ ตัวนั้นแคบกว่าอีก
ตอนเรามาเราพักสีขาวที่ก็ลื่น
วัดเนี่ยถ้าเกิดว่าน้ำเราเดินมาจากบ่อระฆังก็ได้เป็นบริเวณวัดใหญ่
วัดจมน้ำหรือวัดวังวิเวการามเก่า เนื่องจากการสร้างเขื่อนเขาแหลม จึงทำให้ระดับน้ำท่วมวัดและหมู่บ้านของชาวมอญ เหลือเพียงเศษซากโบสถ์และหอระฆังที่ยังหลงเหลืออยู่ใต้น้ำ และถ้าใครอยากมาดูวัดแบบเต็มๆ ก็ให้มาช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมครับ เพราะช่วงนี้น้ำจะลดและสามารถเดินชมได้นะครับ เดี๋ยวไปวัดใหญ่นะครับข้างบน เดี๋ยวไปดูข้างบนว่าเป็นยังไง คนเยอะมากครับวันนี้เทศกาล
มาเรียนมาถ่ายรูป
ถ่ายรูปไหมคะและเติมน้ำลายค่ะไม่มีตังค์ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะเคียวสฟรีค่ะ
วัดสมเด็จเก่าเป็นวัดของชาวไทยที่ไม่ได้จมน้ำ แต่จากการสร้างเขื่อนเขาแหลมจึงทำให้การเข้ามายากลำบาก ถูกปล่อยทิ้งร้างอย่างที่เห็นครับ ภายในโบสถ์มีพระพุทธชินราชองค์ที่ 17 ที่ยังมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ เดี๋ยว งานเข้าครับตีเบ็ดไว้
เป็นไฟแสงอาทิตย์หรือเปล่า
เบ็ดหาย เบ็ดหายคันหนึ่งครับ ตอนไปดู วัดจมน้ำ ได้คืนไหมเนาะเดี๋ยวตีควานหานะครับ หมูกระทะหมากระทุ อร่อยไหมโมจิ
ดูอะไรไม่อร่อยดูพ่อมิวอ่ะ
<laughs> กับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ ข้างๆสะพานมอญ ตอนนี้บนสะพานก็มี นักท่องเที่ยวเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงเช้านะครับ น่าจะเยอะมาก ส่วนเบ็ดของเรายังไม่ได้ตีนะครับ หายไป1คัน ปลาขโมยไปแล้ว อุ้ยกินเด็กอุ้ย กินคามือเลยเพิ่งจะถ่าย ลุ้นกันครับไม่มีสวิงด้วย gripper เราอยู่ไหน
ในเฮือนข้างใน
ปลาอะไร มาแล้วมาแล้วปลากระมัง
กระมังใหญ่กระมังใหญ่
นี่
ติดขีบ
ปลากระแห ไป
กระมังเยอะ
ปลากระแหครับปลากระแหนี่ มาอีกแล้ว อีกตัวหนึ่ง เป็นปลา
เหลื่อม
ปิดเบรกอักเด้อ ยังแกกๆอยู่นั่น ปลาอะไรครับมาลุ้นกัน ปลาอะไรปลาอะไร ติดต่อไหม มาอยู่ใช่ไหม น่ะติดต่อ ติดต่ออีกแล้วโอ้ยต่อเยอะมาก หญ้าเยอะ เดี๋ยวไปถามนะครับว่าได้ปลาไหม ได้ไหมครับ ปลาอะไร <laughs> ขอดูหน่อย ตกข้างตะลิงนะครับ เพิ่งจะปลดเยอะ อ๋อปลา ปลาสร้อย ไซส์2 นิ้วเยอะเลย อะไรเกี่ยวครับเนี่ย
ขนมปัง
อ๋อขนมปังเกี่ยวตก ได้เยอะแล้วนะครับ10 กว่าแล้ว หย่อนข้างฝั่งเลย แล้วก็มียาย ตกบนบ้านนะครับ สบายสบาย ในช่วงเช้าๆเราก็จะไปใส่บาตรกันนะครับ ก็จะมีชุด ตักบาตรให้ ตอนนี้คนบนสะพานเยอะมากครับ เป็นวันพระด้วย เดี๋ยวเราเดินไปข้างบนนะครับ น้องโมจิพร้อมยัง ไป ใส่บาตรกันนะคะ มาข้างนี้ กลัวเกลือ มาจิ ป่าหรือยัง ตอนนี้คนเยอะมากครับที่คอสะพาน
คนหลาย
นักท่องเที่ยวเยอะมากๆมารอใส่บาตร
ไอ้เจ๊จะมาขายโรตี ไปนี่ก็ได้เงี้ย
<coughs>
ก็เพิ่งจะมาไง
มาแล้ว ไปบายยัง
ใช่ไหม
ยังเลยเดี๋ยวนั่งเรืออีกวันนี้อยู่นี่ อยู่อีกคืนนึง เดี๋ยวนี้ ผมลงแล้ว มาใส่บาตรกัน
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศบนสะพานมอญกันครับ
ปะแป้งได้นะคะพี่ค่ะปะแป้ง หนึ่งสอง แอก โมจิแอกหน่อย
เกือบตก เห็นไอ้ก็มี
พี่คนสวย นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ก็พอดูได้นะคะและก็พอที่จะให้
อยากขับมาจ้า
ก็ได้
เล่นใส่หมูเด้งแล้วไอ้โมจิเล่นใส่หมูเด้งแล้ว ดินดินเลยเธอดินเลย
ตัวเล็กได้อะไรนี่ได้หมูเด้งนี่ <laughs> หมูเด้งหมูเด้ง ได้หมูเด้งมาเที่ยวสะพานมอญด้วย รวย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  หลวงพ่ออุตตมะได้เห็นความยากลำบากในการเดินทาง ระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งมอญ จึงได้สร้างสะพานให้ขึ้นกับชาวบ้านในปีพ.ศ. 2529 และสร้างเสร็จในปีพ.ศ. 2530 มีความยาวประมาณ 850 เมตร และเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดเป็นอันดับ2ของโลก รองจากสะพานอูเบงในประเทศพม่า และเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย พาดผ่านแม่น้ำซองกาเลีย สำหรับชุดอาหารเช้าที่นี่นะครับ แล้วก็จะมีข้าวต้มด้วยนะนี่ ก็นั่งกินเช้าๆชมบรรยากาศบนสะพานมอญนะครับ ตอนนี้9 โมงแดดออกแล้วนะครับ คนเริ่ม เบาบางลง น้อย ปลา
โอ้ยสาวอีพ่อเพิ่นนี่น่ะ
ปลาใหญ่พาเข้าตอครับ
ตอนนี้เราก็จะมา ชมผลงานนะคะ ตกเล่นๆ มาเที่ยวแล้วก็ได้ของกินกลับบ้านด้วย แต่ไม่รู้ว่าได้กี่ตัว
ตอเยอะครับ ส่วนมากปลากินจะเข้าตอแล้วเอาคืนไม่ได้
ต่อเยอะ
ตัวแรกเลย หมอบัตเตอร์ไซส์สวยๆ แล้วก็ปลาพวง นี่ ปลามันจะไซส์สวยๆนะครับ แต่ตอเยอะ กินเข้าตอเอาไม่ได้หลายตัวเลย
แลกกับเบ็ดหนึ่งคัน
เบ็ดหนึ่งคัน เบ็ดหนึ่งคันนี่
ตีไว้แล้วก็
ปลากิน
ตีเบ็ดไว้แล้วไปนั่งเรือชมวัดจมน้ำกลับมา
เบ็ดหาย
เบ็ดหาย
ปลาน่าจะลากไปกินนะครับในน้ำ ได้พอกับข้าวเย็นอยู่ กับทริปสังขะแพ
แพน้ำเคียงดินค่ะ ติดสะพานมอญเลยนะคะ วิวดีมาก